I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the rules. So
อันนี้เดี๋ยวดูวิธีการแบ่งผมก่อนนะคะ วิธีการแบ่งผม ของการถักเปียหัวใจนะคะ เราจะแบ่งเป็นลักษณะตัว V อย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วตรงเนี้ยเราจะต้องการถ้าเราต้องการให้หัวใจอ่ะมันเข้าเยอะนะคะ ให้แบ่งแหลมเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้เป็นแนวโค้งเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยให้ออกเข้ามาเยอะๆ เพื่อให้มันเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ รูปหัวใจ แต่การถักก็คือเปียหัวใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ถักเปียสามเส้นนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือการแบ่งของการถัก นี่อย่างที่พี่บอกนะคะ ถ้าคุณจะถักเปียหัวใจ คุณก็แบ่งให้มันเป็นรูปหัวใจ แต่วิธีการถักของเรามันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เปียแบบเปียสามเส้นนะ เปียหัวใจจริงๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มถัก เริ่มถักตรงนี้ก่อน เวลาเราแบ่งนะคะ ก็เหมือนเปียสามเส้นนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะ แต่เราจะดึงมาข้างหนึ่งก่อนนะ แล้วก็เก็บผม คนเข้ามาเยอะเนี่ยนะคะ สองเส้นเห็นไหมคะ สองเส้นที่พี่แบ่งไว้ แล้วก็มีตรงกลางเห็นไหมคะ เนี่ยพี่จะแบ่งสามเส้นนะคะ ตรงกลางเนี่ย แล้วให้เอาเส้นกลางเนี่ยเอาไว้ เอาไว้ แล้วเอาสองเส้นเนี่ยประกบกันนะคะ สองเส้นที่ประกบกันนะ แล้วเราก็ถัก ก็คือเหมือนถักเปียสามเส้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เปียสามเส้น มันไม่ใช่แบบวิธีการแบบถักเปียสามเส้นนะคะ คือพอเราถักแล้วเนี่ย เราก็เอาสองเส้นเนี่ยค่ะ ลงเลย ลง ลงคู่กันนะคะ เนี่ยลงคู่กัน แล้วเราก็เอาเนี่ยคู่กันนะคะ คู่กันลง เนี่ยคู่กัน เวลาที่พี่ พี่บอกว่าเวลาถักแบบมีรอยแบ่งผมอะพยายามควบคุมการถักโดยการที่อย่าให้ อย่าให้มันเลยจากเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ ให้อยู่ในแนวเส้นแล้วมันจะ มันจะสวยเห็นไหมคะ นี่นะไหมคะ เนี่ยมาคู่กันอย่างนี้ จับมาคู่กันเลย สองเส้น อันนี้คือเปียหัวใจนะคะ เปียหัวใจ คือถักแล้วก็เอามาคู่กัน ใส่คู่กันมานะคะ ถ้ามองเผินๆก็คล้ายๆเปียนูนนะคะ แต่ว่าถ้าเปียนูนเนี่ยมันจะ มันจะเหมือน มันจะเหมือนแหลมขึ้นนะคะ แต่นี่มันจะแหลมลงเห็นไหมคะเนี่ยมันจะแหลมลงนะคะ แต่เปียลักษณะเนี้ยถ้าถักแล้วสวยนะ คือต้องถักแบบอย่า อย่าถักแบบเก็บหมดนะคะ แบบ แบบเหมือนรอบหัวก็ต้อง คือต้องมีผมเหลือไว้อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะสวย ถ้าถักแบบว่าเหมือน เหมือนถักทั้งหมดเลยอ่ะ มันจะไม่ค่อยสวย เปียบางเปียก็ต้องรู้นะคะว่าแบบไหนที่ถักออกมาแล้วมันถึงจะสวยกับผมแบบไหน อย่างที่พี่แหม่มบอกอะค่ะ ผมสีเนี่ยถักสวยทุกเปียเลยนะคะ เมื่อคราวที่แล้วพี่ก็มาไลฟ์ เอาหัวหุ่นมาถักให้ดูนะคะ ว่าระหว่างหัวหุ่นกับหัวจริงเนี่ย อันไหนถักสวยกว่ากันนะคะ ถักง่ายกว่ากัน ก็พอมาถักให้ดูแล้วอะ ถ้าคนไป ถ้าคนไปฝึกในการถักจะรู้เลยนะคะ ว่าการถักเปียเนี่ย ถ้าเป็นในเปียนี่ถ้า ถ้า ถ้า ถ้าหลุดมาเนี่ย เวลาถักแล้วถักยากนะ เดี๋ยวนะคะ นี่เห็นไหมคะเอาสองเส้นนี้ลง พี่จะถักไปแบบช้าๆนะคะ ให้ดูชัดๆนะ จริงๆถักพวกนี้ต้องต้องแบบเหมือนดึงยานๆหน่อยค่ะ ดึงดึงแบบยาวๆหน่อยเพื่อให้โชว์ให้โชว์หัวใจให้เป็นรูปหัวใจนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครเข้ามาบ้างบ้างเอ่ย
ขอเป็นมุมนะคะ
ขอเปลี่ยนมุมได้ค่ะ
อุ๊ย ตกใจค่ะ
และตรงนี้เราจะไม่เก็บหมดแล้วนะคะ เราจะเหลือชายผมไว้ละ ก็จะถักน้อยลง เพื่อโชว์เนี่ยเก็บนิดเดียว นะคะสองเส้นนี้ก็ลงเหมือนเดิม รู้สึกเส้นเล็มจะเหลือน้อย อืม มองตรงนี้เส้นนี้จะเหลือน้อยนิดนึงอ่ะโอเคพอละ อ่ะเดี๋ยวเถิบนิดนึงค่ะเถิบนิดนึง ขอคลิปดำนิดนึง นางแบบคะหมุนหน่อยค่ะหมุน อันนี้เราจะใช้ยางก็ได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะใช้กิ๊บก็ได้ใช้ยางก็ได้ใช้ยางมัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะซ่อนผม เดี๋ยวเราจะซ่อนอีกทีนึง ตรงนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสามเส้นนะคะเนี่ยเห็นไหมสามเส้นเหมือนเหมือนเปียสามอะค่ะเนี่ยเห็นไหมแต่เดี๋ยวพี่จะจับให้มันเป็นให้มันเป็นอ่าสองเส้น ก็คือเราจะหยิบขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นนะคะ ทับไปเลย ทับนี่ไปเลยนะคะ แล้วเอานี่ลงเนี่ยนะคะ แล้วก็ทับ ทับผมเลย อ่า เห็นไหมคะ ถ้าเกิดตา นี่นะคะ เราก็จับคู่กันลงมาอย่างนี้ พอถักไปแล้วเราก็จับคู่ เนี่ยค่ะ เอาให้มันลงคู่ไปเลย นี่เขาเรียกเปียหัวใจนะคะ จริงๆแล้วการถักเปียแบบเนี้ยถ้าคุณอยากให้มันแหลมคุณก็ต้องทิ้งแนวแหลมไว้เยอะๆในหน้าหน่อยนะคะนางแบบคะ นะคะ นิดนึงนะคะ เวลาเราถักแล้วเราก็เก็บผมลงเพราะเราต้องการจะโชว์เปีย กดติดตามไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the rules. So.